พี่น้องจ้าเบิ่งแหน่สาวกาฬสินธุ์ เหี่ยแตกเหี่ยแตน จูงจักรยานแล่นเข้าป่าพี่น้อง เห็นเขาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ทางนอกย่านเขาเห็นว่าเฮาเข้ามาป่าผู้เดียว พอเขาเผลอ จูงจักรยานแล่นเข้าป่าพี่น้องมาหาเก็บเห็ด บ่มีจักดอกเป็นตะเลียโตนพี่น้องเอ้ย บ่มีให้เก็บจักดอกแม่เห็ดแม่ อันอยากเข้ามาเก็บเนาะจูงจักรยานแล่นขึ้นเนินเมื่อยว่าซั่นพี่น้อง <laughs> แล่นลี้เขาย่านเขาเห็นว่าเขามาในป่าผู้เดียวย่านเขานำก้นเขามาแหม ตอนเขาขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยเขามาจอดอยู่ ผู้ชายเนาะเฮาก็ย่านเนาะจอดอยู่ทางเขาเฮาก็ทำท่ายืนท่านะยืนท่าบ่เฮ็ดท่าสิบ่ไปไสมาไสบ่ให้เขาฮู้นะทำท่าไปยืนพักเหนื่อยประมาณนี้นะ พอเขาขี่หนีไปทางอื่นฟ้าวจูงจักรยานแล่นเข้าป่า แล่นลี้พี่น้องย่านเขานำมา หาเขาเห็นเฮามาผู้เดียวเนาะ เห็นเฮามาผู้เดียวปันสิมา นำเฮาขึ้นมานะก็คิดย่านนะพี่น้อง เลียดตาจูงจักรยานแล่นลี้เขามาคักๆบ่มีเห็ดให้เก็บจักดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนี่ย บ่มีจักดอกเลยเห็ด เนี่ยจักรยานก็ได้เนี่ย <laughs> เห็ดบ่มีจักดอกฮอดบ่มีให้นั่น บ่สมมันแล่นขึ้นมาคักๆซั่นดอกว่าแล่นหนีจากเขาขึ้นมาคักๆแล้วเงึดเอาพี่น้องพุ่น เบิ่งป่านำกันป่า ก็สิประมาณนั้นล่ะ พุ่นทางจูงจักรยานแล่นลี้เขาขึ้นมาบางหันพุ่นอยู่ทางพุ่น พุ่นนะ แล่นลี้เขาขึ้นมาได้เย็นกันยังวะ อันนี้ทางป่าเห็ดพี่น้อง บ่มีจักดอกเนี่ยทางป่าเห็ดนี่ มีแต่ป่าสนเจินเทินซื่อๆบ่มีเห็ดให้เก็บจักดอก บ่สมข่อยแล่นเมียจูงจักรยานแล่นลี้เขาขึ้นมาเบิ่งแหน่ ตะเลียดโตนบ่มุจะว่าพุ่นน่ะ บ่มีเห็ดจักดอก ขึ้นมาเมื่อยซื่อๆ แต่ว่าก็ดีที่ว่าขึ้นมาแล้วก็ อากาศมันดีพี่น้องอยู่ในป่าอากาศดีดี เมื่อยว่าสั่นหายใจโอ้ยว่าเป็นความดันสิขึ้นพุ่นแล้ว จูงจักรยานแล่นลี้เขา <laughs> ย่านเขานำขึ้นมาเขาสิว่าโอ้ยอีนี่มึงเข้าป่าผู้เดียวบ่กันนะนำเมียนมันก็น่าก็ย่านเขาว่าเนาะก็ ย่านพ่อเขาเผลอแล้วก็จูงแล่นรีบขึ้นมาเลย ว่าสิมาถ่ายคลิปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนำว่าสั่นว่า เห็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกันว่าเห็ดหลายเด้อเห็ดหลายเห็ดหลายพ่อได้ว่าเบิ่งแหน่ บ่สมเนาะพี่น้องเนาะบ่สมสาสม บัดทางอื่นเขาเจ้าไปเก็บกันน่ะนะวืนวืน บัดสาวกาฬสินธุ์มาบ่มีจักดอกไปพี่น้อง จูงจักรยานย่างไปเรื่อยๆเมื่อถึงตัวบ่มีก็ได้จักรยานแบตก็บ่มีได้บัดก็สิได้ขี่จักรยาน ธรรมดาเมื่อบ้านพอดีละสมน้ำหน้าหัวเข่าอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า หัวเข่าสาวกาฬสินธุ์น่ะมันอยากเจ็บ เจ็บดีหลายบัดนี้มาขี่จักรยานมันหัวเข่ายืดนะสมน้ำหน้าเจ้าของอยู่ดอก บ่ค่อยได้ออกกำลังกายคือมันแนวใดบุ ขันย่างขึ้นหัวขั้นใดจังซี่ก็สิเจ็บแต่ว่าย่างลงนี่สิบ่เป็นหยัง อันย่างลงหัวคันไดบ่เป็นหยังย่างขึ้นสิเจ็บ มื้อนี้ก็สมาขี่จักรยานขึ้นเนิน จูงจักรยานแล่นขึ้นเทิงป่า <laughs> สมน้ำหน้าหัวเข่าบัดนี้ <laughs> บ่ได้สมน้ำหน้าหยังเด้ สมน้ำหน้าหัวเข่า มึงบ่บัดสนอก อยากอันเก็บดีหลายก็สิอยากมาป่านี่ก็ได้ มาย่างพี่น้องมายืดเส้นยืดสายมายืดหัวเข่าเนาะ ว่าสิมาเก็บเห็ดนำแล้วก็ยืดเส้นยืดสายนำ ยืดหัวเข่าไปนำประมาณนี้ล่ะย่างออกกำลังกาย อันนี้ก็บ่ไกลบ้านแต่บ้าน หม่องจูงจักรยานแล่นขึ้นมามันสูงสิเมื่อยแหน่จักหน่อยพี่น้อง บ่มีจักดอกอีหลีอีหลอนี่ได้เห็นเห็ดหยังก็บ่มี บ่มีเห็ดหยังโผล่ขึ้นมาให้เบิ่งเลย ซุปีก็ยังว่ามีเห็ดอันกินบ่ได้มันก็ยังเกิดอันนี้บ่เกิดหยังแห้งคอรอแหม เงืดคักอยู่ บ่เกิดหยังจักดอกเลย ดอกเดียวก็บ่เห็น บัดหาเขาไปเก็บเห็ดอันนั้นนะเห็ดเผิ่งแหม สมาหลายแท้เขาไปเก็บจั่งใด สมาหลายคักแท้เดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงนั้นนี่อีกจักหน่อยก่อน มาแล้วก็ย่างเอา อากาศเนาะพี่น้องเนาะอากาศบริสุทธิ์ย่างเข้ามาในป่าก็ มีแห้งมีแห้งพี่น้องเป็นตานอนเล่นดีคือหยังนี่ คันบ่คิดย้านนี่สินอนเล่นอยู่ดอก เด็กน้อยเขาขี่จักรยานขึ้นมา เขาเก่งเนาะเขาขี่ลัดขึ้นมา สาวกาฬสินธุ์ขี่บ่ได้แล้วเมื่อยจูงเอา แห้งบ่ถึง จักรยานก็หมดแบต แต่ว่าขากลับก็สิไคแหน่จักหน่อยขากลับเพราะว่ามันอันนี้ พุ่นน่ะป่า ขากลับก็สิไคจักหน่อย มันลงค่อยมันลงค่อยขามามันขึ้นเนิน ขามามันขึ้นเนินเมื่อย หม่องใดขี่อันบ่ได้ก็จูงเอามันเมื่อยแห้งบ่ถึง อันแบตเตอรี่มันเบิดขี่มาฮอดครึ่งทางแล้วพี่น้อง แต่อยากหัว ขี่มาฮอดครึ่งทางแล้วจังเบิดแบตก็ได้ ตะกี้ก็บ่บอกเฮาว่าแบตสิเบิด พอมาฮอดครึ่งทางแล้วแบตเบิดตั้งใจได้มาแล้วก็มาตัวซั่นดอกว่า ก็เลยมา ตั้งใจว่าได้มาแล้วก็มาตัวซั่นดอก เบิ่งในพี่น้องหญ้ามอดละงามงามหญ้ามอดเขียวๆงามงามแต่ว่าบ่มีเห็ด ตะกี้เนาะแต่บ่ทันเฮ็ดคลิปน่ะนะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์มาลอยเก็บแล้วนี่คราวเดียวได้แกง ดอกพอตะเปาะแต่แปะนี่มันเป็นเห็ดเผิ่งอันเห็ดเผิ่งขมไหมเห็ดเผิ่งดำไหม บ่แม่นเห็ดเผิ่งหวาน น้ำปลามอดน้ำมัน ตั้งตะเปาะแต่แปะดีดีบัดนี้มีฮอดบ่มีจักดอก ฮอดบ่เห็นฮอดเงา ดอกเฒ่าดอกโถดอกเหี่ยวก็บ่มี เป็นบางปีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบางปีเป็นบางฤดูกาล บางเทื่อ มันก็บ่ได้เป็นซุปีซุหม่องจั่งซี้นะ แต่ว่าเคยมาเก็บนี่ก็มานี่หม่องไกลๆไปนำเขาบ่เป็นดอกพี่น้อง เทิงเขาบ่ให้ไปนำล่ะเขาย้าน เฮาไปฮู้ป่าเห็ดเขาย้านเฮา พาคนไปหาเก็บจั่งซี้นะประมาณนี้เนาะ ผู้ย้านก็ย้าน ย้านผู้อื่นไปลักเก็บเอาก่อนประมาณนี้แหละ ได้จักนาทีล่ะ โอ้ย <laughs> ได้จักนาทีละบัดนี้ โอ้ย ขาข่อยอ่อน ขาข่อยอ่อนพี่น้อง ขาข่อยอ่อน จักนาทีแล้ว 6 นาที เอา เว้ากันในป่านี่ล่ะ เหลือโตนสาวกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ด เหลือโตนแหน่ เบิ่งคลิปให้แหน่ <laughs> ให้กำลังใจแหน่พี่น้องเอ้ย อันเข้าไปหลังบ้าน YouTube เพิ่นว่า อัน ถ้าจะให้มีโฆษณาใส่อีหยังนี่ เพิ่นเขียนมาแจ้งเตือนสาวกาฬสินธุ์หลังบ้าน เพิ่นว่าให้เฮ็ดคลิป 8 นาทีขึ้นไป ว่าซั่นว่า ต้องทำคลิป 8 นาทีขึ้นไป เพิ่นว่าซี้เนาะ ประมาณนี้ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง ป่าก็ได้ ฟังเสียงนกฮ้อง แต่ว่าก็อากาศชุ่มฉ่ำดีพี่น้อง อยู่ในป่า จูงรถแล่นขึ้นมาเมื่อยๆ มา หายใจตุ๊ตีตุ๊ตีอยู่ประมาณ 4-5 นาที สักพักหนึ่งดีเนาะ นี่ล่ะ ป่าธรรมชาติบำบัด เฮ็ดให้อันอารมณ์ดีให้เย็น จากเมื่อยๆ จูงรถแล่น แล่นลี้ ย้านเขานำก้นมาก็แล่นลี้ ฟ้าวจูงรถฟ้าวแล่นลี้มา มีผู้เดียวอยู่ในป่าเด้พี่น้อง ว่าหั้นก็อันพ่อกับลูกเด็กน้อย เพิ่นพาลูกเพิ่นย่างป่าฝรั่ง ลูกสามคนเด็กน้อย แต่ว่าเขาเจ้าย่าง เจ้าเห็นสาวกาฬสินธุ์เจ้าเลยหัวเราะ ก็ย้านเนาะ ย้านบักผีบ้านั่นแล่นขึ้นมานำ ก็เลยย้าน ก็เลยฟ้าวจูงรถแล่นเหยียบมันตาย ข่อยหายใจบ่ทัน เมื่อยหัวใจเต้นตึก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  <laughs> คือสิบ่เฮ็ดอีกจักเทื่อดอกเด้อแบบนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยย้าน เฮ็ดบาปเจ้าของคัก สมน้ำหน้าเจ้าของกะพอง บัดนี้อันหัวเข่าพี่น้องเอ้ย หัวเข่าจากอันย่าง เฮาย่างอันเดียดเดียดเดียด บัดนี้เซาเดียดแล้วมึงตายบ่ซั่นดอกว่า สมน้ำหน้าหัวเข่าเจ้าของพร้อม อันอยากอันเฮ็ดคือจั่งท่าบ่แข็งแฮงหลาย ย่างขึ้นหัวคันไดก็สิป๊าบป๊าบ คือยังสิเจ็บจั่งซี้นะ จะมาจูงรถแล่นขึ้นเทิงควนลี้เข้ามา บัดจูงรถแล่นขึ้นเนิน <laughs> หายปวดเลย สมน้ำหน้าเจ้าของ สมน้ำหน้าหัวเข่าพร้อม เอาพี่น้องได้ 8 นาทีแล้วก็อย่าลืมฝากพี่น้อง อันอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สาวกาฬสินธุ์นำเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วจ้า บายบาย เห็ดบ่ได้จักดอกจ้า